พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าจูดไฟไหม้ทง จะว่าฝากมาเวียนหน้าเจ้าของไว้นี่พี่น้องนี่ กวาดซุ่มใบไม้ใบตองแหงอีหยังนี่ อากลากอยู่พี่น้องเอ้ย ไหม้กุบมาแล้ว เดี๋ยวมันสิไหม้เขาไอ้คอกงัวจ้ะ นี่พวกคอกงัวข่อยพี่น้องเอ้ยนี่ กองเฟื่องข่อยเฟื่องข่อยนี่ ติดกับหน้าเขาเจ้านี่โอ้เขาเจ้าจูด เจ้าจูดไฟพี่น้องเอ้ย ไหม้มาตะพงบึมบึมบึมมากคน โอ้ยแต่ว่ามาเวียนไว้นี่ ใช้เวลาฝ้าวขนาดเลยนี่พี่น้องนี่ อย่ามันเอาบ่ทันเนาะ ลุกบึมบึมไฟแตกบึมบึมมาก โอ้ย เมื่อยพี่น้อง พยายามกวดออกจาก หน้าเถียงหน้าเจ้าของพี่น้องนี่ มันผู้ใดอาปีจังไรไปหาจูดไฟ คนจังไรดิคนจูดไฟดิพี่น้องเอ้ย บ่คิดคำนวณถึง พวกเจ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่อันตรายงัวกระจักไปใส่เดี๋ยวนี้ งัวซุ่มหนึ่งมาเอาเขาคอกงัวซุ่มหนึ่งแตกหนีพี่น้อง โอ้ย เมื่อยเกือบบ่อยู่เถียง นี่เถียง เดี๋ยวพยายามมากวาดเศษใบไม้ออกจากบริเวณขอบหน้านี่พี่น้อง โอ้เมื่อยเมื่อยเมื่อย ฝ่าวเฮ็ดทันเวลา ทันเวลาขนาด ตายละ พี่น้องเอ้ย คนเฮามันจังบ่คันสิจูดก็หน้ากะจูดแต่หน้าเจ้าของซะจูดหน้าไผหน้ามันซะ อันนี้เล่นบักจูดเที่ยเดียวนี่ไหม้ไปเบิด หน้าสีทงหาทงใหม่ตำป้าตำดอนไป ทงข้างๆก็เห็นแต่ อยู่กับติ๊กน้ำแล่นหมอดไฟพี่น้อง มันล่ามเขาหน้า ล่ามเขาไปหน้าเขาเจ้าเนาะ บ่คิดว่าไฟไฟสิมาจูดไว้ป่านนี้เนาะพี่น้อง ฝนก็แห้งบ่ตกแดดก็แดด แห้งแล้งว่าสันยังมาจูดไฟอยู่ มันจูดเฮ็ดอีหยัง เม็ดพวกบ่มีมันสมอง นี่พี่น้องคน ไหม้ดำปึ๊ดไปเบิดทงให้ทงหน้าคน ไหม้เบิดทงเลยพี่น้องหมองเลี้ยงงัวข่อยบ่มีเลยบัดนี้ ข่อยก็อาศัยเลี้ยงงัวอยู่ทง หน้าติดกันนี่แหละพี่น้อง เจอจูดใหม่มาเบิดเลยนี่ อู้นเสียเขียวคนแฟนข่อยแล้ว พยายามสกัดไฟ สกัดไฟ เอารถอันปิกอัพเจ้าของให้แก่น้ำลงไปพี่น้อง ขับลงไปในไหนาพยายามสกัดไฟ บ่ให้มันเข้ามาในนา โอ้ยเหนื่อยพี่น้อง ข่อยก็พยายามสกัดทางนี้เนาะเวียนไว้ งัวข่อยจักไปใส่เดี๋ยวนี้ บ่เห็นฮอดงัว จักไปใส่งัว เอา หมาข่อยก็เห่าข่อยพี่น้องเอ้ย เอ้ย ตายซื่อๆเมื่อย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  แม่ลูกแม่แม่ ขวัญ ขวัญเอ้ย แกงหางมาแล้วพี่น้องจำได้ เฮาอย่างเดียวที่หมาผ่านนี่ เฮาหอดเจ้าของเด้บ่ได้จำเด้เจ้าของ เอ้ย เดี๋ยวจะได้ไปทาน้ำงัวละบาดพี่น้องเอ้ยไฟ ไฟใหม่มันใหม่เขาป้าดอนตำเขาป้าดอนนั่นรถอัน ใหม่เขาป้าจีกป้ายางเขาเจ้ารถหัน เอ้ย เมื่อย แม่เมื่อยขวัญเอ้ย งัวเฮาไปใส่ละลูก ฮะ งัวเฮาไปทางไหน อีหลาไปน้ำเลี้ยงงัว มาแต่ฟังนะคุณจะได้ว่างัวอยู่ในป่าป่ายาง โอ้ตาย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 พี่น้องเอ้ย ยายาลูกยายาเออยายากัน ไปไปลูกไปไปไปเมื่อเมื่อบัดนี้ ไปหาน้ำเบิ่งกันงัวกันนะไปยัง ยังลูกยังไปเอาบ่กินบ่สบาย โอ้ มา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 พากันมา อ๋อพี่น้องเอ้ย ไฟใหม่เขามา ลัดมาพี่แล้วพี่น้อง มานำหางัวนี่งัวอยู่ ให้มันห่างนี่พี่น้อง โอ้ยเมื่อย ไปไปลูกเมื่อเมื่อเมื่อ ไปลูกบึมบึมมาละพุ่นไปเมื่อ มาหากินอีหยังอยู่ไอ เดินเขาเจ้าขุดมันออกแล้วเก็บมันออกเบิดแล้วนี่ หากินมันแห้งบ่ โอ้พี่น้องยังเมื่อยบ่แล้วอยู่ ไปไปไป ไปเมื่อลูก โอ้ จักหลีกไฟบ่เหรอฮะ เกิดไฟใหม่มากคู่หยาค่าคู่นี่ งัวสิบ่ลง สำลักควันไฟซะบ่ ไปไปเมื่อหน้าลูกเมื่อหน้าเขาหน้าไป เขาหน้าไปลูกเขาหน้าไป โอ้ย เออ ไปเมื่ออีหลาเมื่อพาหมูเมื่อไป ไปบักลาเมื่อลูกไปไปหน้าเฮาไปลูกไป ไปเร็วๆไฟกำลังใหม่บึ้ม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 มาละพุ่น ไปไปลูกไปเขาหน้าไป โอ้ยอีแม่ยังเมื่อยบ่เศร้าอยู่เดี๋ยวนี้ ไปเร็วๆเร็วๆ อันง้อแม่ลูกอ่อนแม่หนึ่งลูกได้น้อยได้สิบหมื่น ก็เป็นบ้าพาลูกแล่น ลงขามทงสองทงสามทงไป หน้าเข้าเจ้าพุ่น เจ้าโทรมาบอกจะได้ไปนั่เอา ไปไปไป ไปลูกไปหากินยัง ไปเร็วๆ คิดว่าไฟไฟมันสิอัน มันสิไหม้มากน้ำคู่หญ้านี่นี่ มันสิไหม้เข้ามานี่มันสิไหม้มานี่มันสิเฮ็ดให้งัวสำลักควันนี่ออกจากนี่บ่ได้ดินี่ ข้างนี่มันก็ไหม้มาแล้วพุ่น โอ้ไฟเป็นตาย้านเด้อพี่น้อง ไปลาไปลูกไปไปเมื่อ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  เมื่อเมื่อเมื่อ ไปเร็วๆบ่ได้เว้าเล่นเด้อดิเด้อ มันบ่เป็นเรื่องเล่นๆเด้อกับไฟดิเด้อไป ไปลูกไป ไปเมื่อเมื่อเมื่อ ไปไฟหมอดไฟหยังจังมาหากินไป โอ้ยตายบ่มีหม่องเลี้ยงงัวแล้วบัดนี้เจ้าจูดบัดแล้วทง ที่เคยเลี้ยงมัน บ่เหลือจักหม่องเลย มันไหม้ล่ามเข้าหากันเบิดเลย ไหม้ลาบเป็นนากองไปเลยไป ไปลูกไป ไปไป ไปอีกคำแพง คำแพงแม่งเอิ้นเอาละพุ่น ไปลูกไปเมื่อเมื่อ ใจบ่ดีที่เว้าเรื่องน้ำไฟนี่ เคยแล่นลัดไฟพี่น้องเอ้ยเฮาแล่นเอาน้ำไปสาดเนี่ยมันสิใกล้ได้เนาะ อิทธิฤทธิ์ของไฟมันฮ้อนเนี่ยมันสิใกล้มันได้มันฮ้อนมันสิไหม้ฮ้อนเฮาเลย ไปไปลูกไป ไปเร็วๆแป้ง มันก็น่า คือเว้ายากแท้กว่าเดียวนี่ฮะ ไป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 ซะก่อนเมื่อซะก่อนไป พี่น้องเอ้ยผู้ใดบ่มีงัวมีควาย ผู้ใดบ่มีภาระหน้าที่มาหาจูดไฟ บ่มีเวียกมีงาน ไปไปไป แค่เอ่อ ขีดกับไฟจวด ข้าวเดียวพี่น้องเอ้ยมันเป็นเพิ่งลูกใหม่ไปทั่ว เสียหายผู้อื่นที่พี่น้องเอ้ย ผู้จูดแล้วก็เสยเตยเว้ยอยู่ ไปย่างลูกย่างย่าง ไปไป เดี๋ยวนำไรงวดดีๆกันพี่น้อง